Shaded with light in our cities awaken. People wonder look at sometimes. The heavens seems to me too bright to be fair. There's something in the way you shout.
สวัสดีค่ะ เอาแมสออกก่อน วันนี้เราพามาที่แก่งคอยสระบุรี เรามาอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมเตโชวิปัสสนานะคะ เป็นที่ที่ที่บ้านติวอะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ตลอด ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย คือลานโพ นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นเรือนปฏิบัติเรือนใหญ่นะ คือที่เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก คือแค่เข้ามาภายในสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็คือจะสงบแล้วก็ บรรยากาศดีสวยงามข้างหลังนี่คือเป็นหน้าผา แต่ว่าวันนี้ที่เรามา เราไม่ได้มาเพื่อมาปฏิบัติธรรมนะ เรามาเพราะว่าในทุกๆช่วง หน้าหนาวเดือนธันวาแบบนี้ ที่นี่จะมีทุ่งดอกไม้ ชื่อว่าทุ่งสิริสมัย ซึ่งอยู่ทางด้านหลังนะคะ เห็นไหมมองไปไกลๆเราจะเห็นทุ่งคอสมอส สวยงามมากเลย วันนี้เขาเปิดเป็นวันแรกวันที่ 29 ธันวา เปิดเป็นวันแรกของปีนี้นะ ซึ่ง ดอกไม้ยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็ออกดอกสวยแล้วอะเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะ ปกติแล้วทุ่งที่นี่มันจะ กว้าง แต่ว่าปีนี้มันโตไม่ทันจริงๆ อากาศมันหนาวได้แค่ช่วงเดียวเนาะ ก็คือที่นี่เนี่ยเขาก็จะเปิดให้คนเนี่ยมาขายของได้ด้วย เพื่อเหมือนแบบเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะ
คุณโฟโต้เขาบอกว่าไม่ให้เอา
ปีนี้เป็นทุ่งแบบเล็กๆ น่ารัก กระจุ่มกระจิ๋ม แล้วเขาใช้ผ้าอะไรกัน คุณแม่ขอปล้นเงินหน่อย
ทำไมนะคะ นี่ของท่านอาจารย์ค่ะนะ
ขอปล้นเงินหน่อย
ลูกปฏิกอ่ะ
ขออะไร ขอปล้นเงินหน่อย
ขอปล้นเงินค่ะ
เรื่องเนี้ยไม่ค่อยได้ยินไปไทย นี่ อันนี้เวลาไปที่ไหนเราก็ชอบซื้อมากเลย สวยมากสีสันสดใส ส่วนอันนี้ เป็นไอติมที่เขาเคลมว่ามาจากออสเตรเลียเลยนะ ไม่รู้ว่าโดนกัก 14 วันก่อนหรือเปล่า <laughs> น่ากินอ่ะ ต้องให้แม่กินก่อนอ่ะ
อ้าว ขอบคุณครับ
นาวาน้ำมาชิมแล้ว นาวาเขาเปิดให้ชิม มีคนมาไม่ทันเสียดาย
แป๊บนึงนะ
ตุยบอก
ทุกคน อร่อย สำหรับคนไม่ชอบหวาน มันแบบ ไม่หวานมากอ่ะ ไอติมเขาก็ ไม่หวานแต่ก็อร่อยดี แต่โคนนี่คือแบบว่าอร่อยมาก ไม่แข็งเลย คือกรอบอร่อย นอกจากไอติมนะ เขาก็จะยังมีนี่ ป๊อปคอร์นยังไม่เปิดร้าน วันนี้วันแรกก็ยังไม่ค่อยพร้อม 100% เนาะ แล้วก็มีน้ำ นี่ น้ำกุหลาบ แต่ไม่ได้เป็นกุหลาบแบบชาตามือนะ ไม่ต้องกลัวถ่ายท้อง ชิมก่อน อร่อยอะ เหมือนเขาแบบทำไม่ได้หวานมาก แล้วก็มันเหมือนมีเนื้อวุ้นอยู่ข้างล่างด้วย หอม ลิ้นจี่กุหลาบ อร่อย ใครที่มาเที่ยวทุ่งคอสมอสที่นี่ไม่ต้องกลัวอด ข้างในเขาก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านลูกชิ้น คือมีของให้กิน มีขนมให้กิน มีไอติมให้กินด้วย แล้วก็มีทุ่งดอกไม้สวยๆ พร้อมบรรยากาศดีๆนะ มากันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีลพบุรี เมืองลิงนะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Salad's Crazy ถามว่าร้านนี้มีอะไรดี คือเรื่องของเรื่องอ่ะญาติญาติอยู่ที่แก่งคอย ส่วนเราก็ขับจากกรุงเทพมาเจอที่ร้านนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่มา ติดใจในความ อร่อย แล้วก็สลัดก็คือของเขาสดมาก เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูว่าเขาเหมือนกับมีปลูกผักเอง แล้วก็ร้านอ่ะ ต้นไม้เยอะมาก มากจริงๆ มากจนแบบว่าบางทีนั่งไปแล้วก็เหมือนกับอยู่ในป่า เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะ เหมือนเป็นโรงเรือนเล็กๆสำหรับปลูกผัก แล้วก็ส่วนมากเขาจะไว้หลังร้านกันเนาะ แต่ที่นี่ไว้หน้าร้านเลยจ้ะ แล้วเขาก็จะ ให้สลัดเยอะมากในแต่ละจาน คือกินกันจุกๆ สดๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในร้านนะ ข้างนอกว่าเขียวแล้ว ในร้านเขียวกว่านี้อีก มามามา อันนี้คือเป็นต้นไม้จริงทั้งหมดเลยนะ คือแบบเข้ามาแล้วร่มรื่นมากๆอ่ะ ในนี้มีทั้งส่วนที่เป็นห้องแอร์แล้วก็เป็นโอเพ่นแบบนี้นะคะ แต่เรามา2 ครั้งเราก็เลือกนั่งข้างนอกเนาะ เพราะว่าบรรยากาศมันดี
ลูกยังไม่ได้เลยไม่ได้
มีน้องเต่าด้วย
บอกว่าเอา ผลไม้ให้
มาแล้ว
จ้า
มาแล้ว น้องคะรบกวนหน่อยได้ไหมอ่ะ
จ๋า
ผลไม้หนึ่งจาน
ฝากหั่นให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ตอนท้ายเนาะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ล้าง
ล้างแล้วก็จะใส่จานให้เลยครับ
ห้องน้ำของเขาแยกส่วนนะ ดีๆอ่ะชอบอ่ะต้นไม้เยอะดี ก็สวย มาด้านหลังเขามีโรงเรือนอีกโอ้ ดีจัง
ไหนมีกล้องเล็กถ่ายนะ
เรามากินร้านที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์
อะไรนะ
ใช่
เอาว่าอาจารย์ ไม่กินอยู่แล้วก็ถ่ายรูปก่อนสิ ใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็นหิวแล้วเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
นี่หยิบบอกให้
เร็วเร็วเลยต้องหิวเร็วเข้า
ถาม
ไม่เข้าคอร์ส
ไม่ยังไม่ภาวนา แกมาเอาน้ำหมักไป
อันนี้ร้านนี้นะถ้าใครไม่ชอบผักนะ
อันเนี้ย คุณสัมภาษณ์แกเนี่ย
อาจจะหยืยๆหน่อย เพราะว่าผักเข้ามาใหญ่มากๆคือใหญ่
วันอาทิตย์ไอ้วันจันทร์นะ น้ำจะเอาข้าวหมักเนี่ยวันพฤหัสนะ
มากๆอาหารอร่อยรสชาติดี
สลับกัน
แล้วก็ signature dish ของเขาคือซี่โครงหมู
พอออกคอร์สมาปั๊บ บึ้งบาน
ซี่โครงหมูเขามาแบบยาวเลย
เนี่ยตอนนี้นี่มันโตได้มึงเนี่ยตัวเท่าไอ้บ้องแหละ แต่ใครก็แซวมัน ไอ้เงาะ
นุ่มหอม
ไอ้แกเนี่ย
อร่อย
ตัวแกแค่เนี่ยต้นไม้ยังไม่ตก มันกลัวแกหายไปในต้นไม้
มีน้อยกว่า
พอกันก็ไปเฉลี่ยแล้วมันเฉลี่ยเอาออกมา
อิ่มอิ่มมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งที่ที่ต้องไปนะ
ไป
ไปร้านกาแฟ
เอาผักหมดเราจะสอง
ตากล้องหาว
ไอ้คนพูดก็พูดไปคนถ่ายก็ง่วงไป
อิ่มเกิน กินข้าวต้องกินหวานนะ
หาวไป จะรอดไหมนั่น
เดี๋ยวตามไปดูร้านกาแฟ ชื่อ About Coffee
แม่จ๋าพูดอะไรมัน entertain เขา entertain กินที่ไหนมา
ลพบุรี เดี๋ยวเจอกัน
นี่ย่านาง
ถึงแล้ว ร้านกาแฟ aboutcoffeegarden นะคะ นี่ ร้านดูแปลกดีเหมือนกันอะ ข้างในน่าจะโอเคนะ
ดู
เลื่อน เชิญค่ะ มาดูข้างใน เรามีโซนที่เป็นห้องแอร์ แล้วก็มีโซนที่เป็นในสวน โอ้ปิดลำบากจังเว้ย
เดี๋ยวผมปิดให้ครับพี่
ก็เป็นร้านเล็กๆดีนะ น่ารักดี
ตัวนั้นน่ะอ้วนยังกับหมา
กล้องวิดีโอครับโกโปร
กล้อง GoPro เป็นกล้อง
ฟังแบ่งกันสองคน
ฟังแกฟัง
แบ่งจะได้
ให้แกกัดก่อนเพราะว่า